ถ้าหากพี่แค้นขึ้นมาคราวใดถ้าหากพี่แค้นขึ้นมาคราวใดน้อง
อะไรวะ ว่า
คงจะได้เห็นดีกันเลย
เหงาแหละ เหงาแหละดูออก TFT
ขันหมากที่แห่มาแล้วน้องแก้วเจ้ากลับไม่ใยดีนี่คือความรักของหญิงเหมือนน้ำกรอก
ทำไมอันนี้คือแบบโคตรสดเลยนะ ทำอะไร stream อยู่เหรอ
ไม่เคยคงที่ อกใจร้อนฉี่ดังถูกจี้ด้วยไฟ
ต้อง normal แล้วเนี่ยกูว่าแล้วมันต้องมาชวนกู
ลงโหแบกขันหมากมาหาดูหรือแก้วตามาบอกให้พี่กลับไป
อ๋อ เอาเลย
ยิ่งกว่าโดนเขาแร่เนื้อเจ็บเหมือนโดนมีดเถือมาเชือดตรงขั้วหัวใจ
เอาเลย
แก้วและแหวนอีกตุ้มหูฝังเพชรช่างสวยงามเสด็จตามที่น้องบอกไปต่อไปนี้เรือนหอจะมีเหลือแต่เพียงก้อนเศษ
อายเขา เฮ้ยไม่ได้เล่นนานใครก็เข้าใจเราจะมาดูการหว่านล้อมของเด็กคนนี้ว่าเด็กคนนี้ มันจะพูดอะไรให้เราเข้าไปเล่น normal ให้ได้ สงสัยค่อยถามเอา15ตัว นี่ถือว่าแจกไหม ยังจะมาบอกว่าคิวได้ขนาดนั้นยังจะไปว่าทีมนู้นแจกอีก มึงจะเอากูไปฆ่าหรือไง พี่ไม่เหงาหรอก พี่ไม่เหงาหรอก แต่กูว่า มึงเหงา เด็กมันเล้าอ่ะเอาซะหน่อยเด็กมันเล้าอ่ะ
จัดเลยพี่เนี่ยแหละเรียวๆเลยเนี่ย
ว่า อันนี้คือมึงเปิด stream แล้ว
ยัง ยังดิผมไม่มัดมือชกพี่ขนาดนั้นถ้าผมเปิด stream นี่คือพี่ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ
ตกลงก็คือเอาจริงๆนะคือกูก็อยู่กับ TFT กูไม่ได้เหงาหรอกแต่ตอนนี้กูว่ามึงเหงาจริงๆวันนี้มึงอยู่คนเดียวดูทรงแล้ว
ไม่มีคนเล่นด้วยเลย เนี่ยผมแบบเหงามากเลยอะพี่
เด็กมันเล้าหรือ
คือ ผมว่ามันต้องถึงเวลาแล้วนะที่พี่จะต้องมาโชว์ให้ผมดู
ต้องถามว่า กูเคยเข้าไปไหมตั้งแต่ตอนนู้นน่ะก็ไม่ได้เข้าแล้วเนี่ย
เออ ชอบเลยเนี่ยผมบอกเลยว่าชอบเลยโอเค ผมจะเลือกตัวที่เหมาะสมกับพี่เอง พี่เลือก ADC มาเลยหนึ่งตัวเอาที่พี่อยากเล่นตัวไหนก็ได้ ผมรู้ว่ารูนอะไรพี่มาก็โหด
กูเป็นเจมส์กูเป็นไม่ต้องห่วงคงไม่ต้องห่วง
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเอ็ดเลียวเอ็ดเลียวนะ ป่ะพี่ เราไปบุกตำนาน เราต้องปลุกตำนานให้ตื่นว่ะพี่จัดไปเลยจัดไป
ตัดไป
พี่เราจะไป invade กันนะพี่ เดี๋ยวผมพาไปพี่ตาม support อย่างผมมาเลยพี่อย่าไปกลัวพี่ อย่าไปกลัวอย่าไป
ไม่ไม่มีเคียอะไรเลยเนี่ย เราทำอะไรกันอ่ะ
นั่นดิวะ ฆ่ามันพี่ฆ่ามัน ฆ่ามันเลยพี่ทีละตัวผมแปดแล้ว เออสวยพี่ม้าพี่ม้าผมดูแลพี่เอง เฮ้ยทำพี่กู
เหมือนมึงเอากูมาฆ่า
เฮ้ยพี่คนเราพลาดกันได้พี่รู้จักไอ้ตัวแมวไหมพี่มาทันไหม
ฮะมันทำอะไรได้อ่ะ
พี่พอรู้ skill ไหมพอเห็นบ้างไหม
เคยเห็นแต่แบบมันปล่อย wave เหมือนไอ้นั่นน่ะเหมือนโซน่า
อ๋อ พี่ดูไปเรื่อยแล้วกันเดี๋ยวพี่ก็จะรู้
เอาเด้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 เออก็เอามาเด้เออก็แค่นั้นเองไม่บอกไม่กล่าวด้วยก็คือไปก่อนแล้วก็ค่อยตะโกนอีกทีว่าช่วยด้วย
อุ้ยเฮ้ยคนเต็มเลย
เมื่อกี้คอมโบพลาด
นี่ห้าวเหรอนี่ไง
ตายโอ้ยได้ไง
จัดการมันพี่สวยงาม
นี่ไง
ตายเรียบร้อย
นี่ไงสวยคิวได้สวยคิวได้สวยเดี๋ยวพี่ออกอันนั้นให้พี่ออกอันนั้น
เอา เอาก่อนนะพี่
Rune Stone Rune Stone เดี๋ยวพี่ออกวอร์ดให้ มันยังมีอยู่ไหมไอ้ Rune Stone อะ
Rune Stone เหรอพี่ Rune Stone คือไหนวะไม่มีแล้วนะ
เหรอไอ้ที่มันใช้หินแดงอะ
ที่แบบว่า
ใช้หินแดงแล้วก็อัปเกรดเป็นวอร์ดอะ
โอ้โหเฮียยุคไหนวะน่ะโอ้โหพี่เก่าเกิน
โอ้พี่
เก่าเกิ
ไม่มีแล้วพี่
น
ไอ้ที่มันเป็นลูกตาไอ้ที่มันเป็นลูกตา
เฮ้ย ผมรู้ผมนึกออกแล้ว
พี่ลูกตาไม่มีแล้วพี่ตอนนี้ก็กลายเป็น2
ที่ลีซินต้องออกอ่ะ
ปีไปแล้วพี่
ใช่เหรอเออไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีแล้วพี่
ไม่มีแล้วพี่ โอ้ตายว่ะ หน้าพุ่งชี้ฝั่งโน้นโอ้ยเล่นอะไรของกูเนี่ย มาเซฟ เกียร์ตามค่ะ
อ๋อผมจะตายพี่โอ้โหอันตีแกนแบงค์
สวย สวยสวยสวย
แล้วทำไมไม่แบ่งคิวว่าพี่มาบ้างวะมีหมีอ่ะ
สวย สวยสวย
ไอเด็กคนนี้นี่ขู่พี่คือถ้าเป็นผมกับพี่เหลือรอดเมื่อกี้นะแล้วผมเป็นผมปล่อยนะพี่ผมบอกเลย
ดูมี
อะไรนะ
เอฟซีศูนย์
พี่มาถ้ามันบวกเราจริงๆอ่ะเราห้ามหนีเลยนะพี่เราต้องใส่ทุกอย่างที่มีเพื่อข้ามเฮ้ย พี่ มันแรงยังอ่ะ กูยังพูดไม่ทันจบเลย เฮ้ยถ้ามันสวยเฮ้ยจบได้ปะมันตายสองอ่ะ จบได้นะ
ไปดิเซตตายแล้วอ่ะไม่มีอุปสรรคแล้ว
เลย let's go
พี่อยากลองเล่นไอ้นี่ว่ะไอแมวอ่ะไอแมวอ่ะ
ยูมิใช่ไหม
เออแมวกาฝากอ่ะ
โอ้พี่มาเล่นยูผมกำลังจะบอกเลยพี่มาเล่นยูมิหน่อยไอ้แมวอ่ะ ไปกับไอ้ตัวนั้นอ่ะตัวใหม่โคตรโกงอ่ะ
โอ้ยไม่ไหวว่ะ
หายละ
พลาดละพลาดละพลาด
หายแล้วพวกมึงทำอะไรกันเนี้โอ้ยแล้วกูโดน
เราโยนกันทำไมเนี่ย
กูทำแค่นั้นแหละ
ยื้อตรงขี้โกงอ่ะ
เออคือตัวมึงมันเก่งกับตัว AD ไงตัวเวทมันเฉยๆอ่ะ เออส่งไปตายเลยอ่ะถ้าเล่นคาริต้าอะไรพี่มาเล่นยูมิเออส่งไปตายเลยอ่ะไม่ไหวเลยวะ
พี่ ผมแหย่งพี่เข้าใจปะผมโดนไปอ่ะ
แรงเหรอ
ฮะเพื่อนกูมาดิ เอาล่ะ มาดิมาดิ มาดิ มาดิ
อุ้ย
มาดิ
มีคนมา
จีเจอตัวเวทเต็มออกกันความเกาะมาเต็มเลยพี่
เออหัวกรอบมันทำไมอะ
พอทีมไง
พอทีม มิดมันก็เวทนะมิดอ๋อเออ
ไปแล้ววอลแบร์มีสายฟ้า
เฮ้ย โหเสียดายอ่ะ
มันกระโดดไม่โดนอ่ะมันทำอะไรไม่โดนเลย
เมื่อกี้ผมกะเอาสองตัวพี่แต่เขียนติด
อันน่ะ
เขียนแม่งเลี้ยวหลบ
อย่าเลยมั้งเห็นคนที่โลภมากอ่ะแล้วก็ไม่โดนสักตัวมาเยอะแล้ว
<laughs> นั่นแหละพี่
ไม่มีมานานะครับ
หมายผมบอกแล้วผมว่าพอที
เปลมันหมดแล้วว่ะพี่
มาดิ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  มาดิ เจ็บกูเจ็บ
แกเมนยาโอของจริงต้องวินวอลกันป้อม โอ้โห
ดีพี่
โอ้โหกูตายก็ได้ถ้ามึงจะขนาดเนี้ย
โอ้โห
หิวเพจไปหน่อยดูดินิดเดียวเองอ่ะเพจมันจะแตกแล้วอ่ะ
แล้วปกติเขาไปตีไหม
ผมยังชอบเลยว่ะ
เฮ้ยเราได้อยู่นะน่าจะกันได้อยู่
พี่ผมตายว่ะ พี่ผมรอดเฉยเลยว่ะ
รอดกำลังไปนะสู้ๆพี่
พี่ผมตายว่ะ
ไม่ได้นะสวยแต่ทำไมวะแต่ไปสิ่งเหรอ
พี่ผมมาพี่
ซ้อนสวยซ้อนสวย ออกไปตีสวยอย่างนั้นแหละพี่ ฮัลโหล เอ้า
เว้ยพี่ผมจะไปช่วยพี่เติ้ลพี่เจมส์ผมมาพี่ เอ้าพี่เจมส์กู
โดนฮุบ โดนฮุบไปแล้ว
พี่ผมรออยู่ผมรออยู่พี่ไม่ต้องกลัวพี่ พี่มาไปต่อพี่เจมส์พี่มา
ไม่ถึงเลยดิ
ก่อไปถึง
พี่มา เป็นกูใช่ไหมพี่
เอาละ
พี่ วิ่งหนีอยู่
กูเกาะอยู่เจมส์กูเกาะอยู่
พี่เป็นตีเป้า
กูเกาะอยู่เจมส์
พี่มามาผมพี่มามาผม
กูเดา เอ
เออมาดิมาดิมาดิ
อ ออกวอร์ซะเจมส์
ออกมา นั่นดิ
ผมก็ไม่รู้นะแต่มันนานพี่มาเต็มหลอดอะ
ไม่แล้วเขามายังไงวะ3-0อ่ะ
ครูดาวอ่ะมันเป็นครูดาวอ่ะขอโทษนะ
แข่งแล้วน่ะ
ไปวอแบร์หมีสายฟ้า ไปเลย เออ สวย ดี แจ๋ว
แต่พี่
เอ้า
ไม่โดนเลยอะ
ฉันมาแล้วถึงจะช้าแต่ฉันก็มา มาช้าแต่มานะ นี่แน่
เลี้ยวไปงูเลยเมื่อกี้
โอ้ my god
ไง
สุดว่ะพี่
โอ้โห
เราจะฆ่ามันจริงๆเหรอวะใจเย็นนะ
อะไร
พีเตอร์ต้องแข่งทุกคนรอตอนพี่อยู่ผมพูดเลย
มันแฝดแล้ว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 มันแฝด
ข้า ข้าพี่กูข้าพี่กูข้า พี่กู
โอ้โห ไป
ไอพี่ผมกำลังไปอันตีสามวิพี่
สวย สวย สวยเจมส์สวย
โอ้โหพี่เจมส์หันหลังให้ศัตรูพี่
หันอะไรกูก็เอาอยู่เนี่ย
ไม่หมายถึงเมื่อกี้ตอนอันตีอะพี่
สวยเจมส์สวย
พี่ผมมาพี่ผมมา
สวยเจมส์ สวยเจมส์สวยพี่มาแล้วเจมส์เจมส์สวยสวยเจมส์
เอาพี่ผมเอา
พี่ผม slow อยู่พี่ผม
เจมส์สวยเจมส์สวย
slow อยู่
เจมส์สวยเจมส์
ผม slow อยู่ ผม
สโลเออมาร์คไปเอา
นี่มาดิ
เจมส์สวยเจมส์สวยเออถูกต้องมาถูกแล้วทำถูกทางแล้วอย่างนี้
แปดไปแล้วแปดไปแล้ว
ของจริงว่ะทีมเรานี่มันของจริง
จริงจริง
แล้วเขาไปทางนั้นมั้ยเอาเขาไปดักคลิป
ดักคลิปดักคลิปดักคลิป
อ๋อ
ถ้าไปทางนี้จะได้คลิปเต็ม
เพราะถ้ามาทางนี้พี่เติ้ล skill หนึ่ง skill เดียว
FC ครับ FC ครับ
เป็นคนที่สุดจริงๆ
เฮ้ย
โอ้หิวหิวโอ้ยขยับกันหมดเลยเมื่อกี้คือขยับกันหมดเลย
รู้มันรู้
พร้อมบวกอ่ะผมบอกเลยเอ้ยยิงไม่เป้าหมดเลยกู
พี่มันมาเป็นล้านเลย พี่มีติป่าวะ
พี่มีม้าก็มีด้วย
สไลด์ไปสไลด์ไปเจมส์สไลด์ไป
พี่ ผมกลัวตัวนี้ว่ะกลัวตัวไฟว่ะ
สไลด์ไป สวยเจมส์สวย
พี่เอามันดิ
เอาเจมส์
ชิบหายละ
กูว่าเว้เจมส์เจมส์อยู่ไหนเจมส์
พี่
ยังอยู่นะ
เจมส์เจมส์
พี่มีติป่ะพี่
ผมแย่
พี่เจมส์ผมโอ้โห
ยกมันไม่ควรติดไปแล้ว
พี่ผมยกโคตรสวย
กูจะสิงใครไม่ได้เลยเมื่อกี้
โอ้พี่
ทำไมคนที่ไม่อยู่ข้างใน <laughs> ทำไมคนโดนเปิดรอดวะ
สวยสวยมาแล้วพี่มาแล้วเจมส์
ว่ามันตายว่ะ
เจมส์พี่มาแล้วเจมส์ เอออย่างนี้ละเจมส์เออ
พี่มาออกมาพี่มาออกมา
ออกไม่ทันแล้ว
<laughs>
กูไม่น่าไปกับมึงเลย
พี่เจมมาพี่มาตายอีกแล้ว
สามตัวที่พี่ตายเนี่ยพี่สิงใคร
เพิ่งออกจากบ่อ
เอาดิ เอาดิ
ว่าพี่เจมโดนกูว่าแล้วพี่เจมกูไป
มาดิ
กูว่าแล้ว
อีก
สิงใครได้
กูรู้เลย
สิงใครได้บ้าง
หมดดีกว่า
โอ้
อุ้ยยกสามโคตรสวยอะแต่พี่ไม่ได้อยู่อะดิ
ยืนแทงว่ะเฮ้ยผมอยู่กับพี่ม้า ผมช่วย ADC
มาออกมาพี่
ไม่กูจะอยู่ฮิว
พี่ม้าฮิวผมพี่
กูจะอยู่ฮิว
ผมสโลว์
พี่ต้องฮิวพี่เติ้ล
ม้าฮิวผมพี่ขอ
กูจะอยู่ฮิวขอโทษขอโทษเมื่อกี้ออกไปแล้วขอโทษวิ่งแลนไปก่อน
ไปพี่ขอไป มาแล้ว
แลนไปก่อน วิ่งไป
บูทผมพี่บูทผมพี่บูทผม
ไอ้ก๊อตวิ่งไป
พี่บูทผมพี่บูทผม
วิ่ง
โยนสามตัวติดเลยเหรอวะโหดจังเกินกูโหดจังวะเนี่ย
อย่าหยุดวิ่งอย่าหยุดวิ่ง
จานครับมะเร็งมันโยนครับ
3ตัวติดแล้วว่ะกูยังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ
มันโดน
มาร์คมาดิฆ่ามันตรงกลาง
และ ไม่มีติพี่ไม่มีติ
ขอสัก1 เม็ด
มาบูทพี่มาบูทพี่บูทผมบูทผม
วิ่งไปไอ้ชายวิ่งไป มันอยู่ในเนี่ยมันอยู่ในซอกแล้วมันอยู่ในซอกแล้ว
อยู่แถวนี้แหละอยู่แถวนี้แหละ slow slow slow
นี่ไงสโลไปดิ
slow แล้ว slow แล้วผมตีนี่ไง
เอ
นี่ไง
อ
ไปเลยพี่
เฮ้ยแต่บอลลีแบร์มันเอาได้เหรอ เฮ้ยพี่เติ้ล
วอแบร์มีสายฟ้า เอายังไงครับนี่
พี่เจมส์ขึ้นพี่ เจมส์เอาของจริงไหมพี่ผมถามแค่นี้
โอ้ยกูกดมั่วหมดเลย
ช่วยด้วย ขอก่อนหน่อย
พี่ไม่ก่อนพี่อยู่ข้างๆกันแล้วน่ะ
พี่ก่อนดิ
ไม่ได้ครูดาวอยู่ครูดาวอยู่ไป
เออ
อุ้ย
เลยวัยรุ่น
เหี้ย
พี่ม้าเมื่อกี้อันติโคตรสวยอ่ะ
อะโถ อุ้ย
อ้าว
มีคนบอกพี่ม้ากลับมาเล่นแอลแล้วเหรอยีท โถต้องขอบคุณพี่นะจริงๆ
ไม่ต้องกรีดครับ
พี่เราพี่ม้าพักเลย
ไม่ต้องกรีดครับผมเจมันเป็นเล้าพี่อยู่มันไปงอแงอยู่ใน stream พี่อยู่แต่มันไม่รู้ตัวว่าพี่ stream นั่นแหละ
อ้าวใช่เหรอ
มันไปงอแงอยู่
อ้าว
เป็นเงาไง
จริงเหรอ
โอ้พี่ เล่นกับผมเหรอพี่
ยังมีหลักฐานด้วยอ่ะจบแล้ว
อุ้ยเชี่ยเอาวัน14ว่ะ พี่ มาเรื่องไม่ดีพี่
ไม่ใช่มันมาทั้งทีมเลย
แล้วแบบตอนในมาร์คตอนพี่พิมพ์คุยกันกับพี่มาร์คพี่นั่งฟังเลยพี่ม้าบอกว่า
สุดท้ายกูก็ต้องยืนเววา
15ตัวเนี่ยเรียกว่าแจกไหมนะ ครูก็เลยบอกพี่ม้าว่าเฮ้ยพี่ม้าจะคิว15ตัวแล้วไปว่าทีมนู้นแจกไม่ได้นะ
คิวเฮียแหละกูเนี่ยแจก
พี่ผมดันกลางผมดันกลาง เป็นคนโดนดูด
อ้าวมีคนโดน1-1
ไร้สาระไร้สาระพี่บอกเลย
ผมมา สวยโอ้โหเต้นแฟกก็สวย
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
นี่อ่ะ อุ้ยไม่มีใครเห็น
พี่เห็นมาร์ค
ไม่เห็นพี่เต้นยังเห็นพี่
แต่ไม่เป็นไรเพราะว่ามาร์คชมพี่แฟดสวยพี่ยังไม่ว่าเลย
อ๋อโอเคพี่โอเคโอเค
อ้าวมันไปไหนวะ
ไอ้เย้ยพี่
อ้าวตายเหรอ อ้าวอาคาริหายไปไหนอะ
อยากได้หลายตัวมันยังไม่ได้สักตัวไงมาร์ค
เอ้าแล้วเมื่อกี้ อยากได้หลายตัวพี่เมื่อกี้ ไอ้เย้ยโคตรเขินเลยเมื่อกี้
เคาะมันไปเคาะหัวมันไปเคาะหัวมันไป
แต่กล้องใน stream พี่เจมไม่ได้จำผมก็โอเค
โอ้โหตอนนี้เอาหัวเอาตายเหรอ
หายไปเลย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่คัน
แรงเกิน
สวัสดีครับ
บอกแล้วพี่อะไรก็ได้พี่ที่ไม่ใช่ป่าแทง
พี่เราชนะว่ะเราอีกสักรอบไหม
อยากฝันดีหรืออยากฝันร้าย ถ้าอยากฝันดีก็จบเพียงเท่านี้แต่ถ้าอยาก ไม่จบสักทีก็นู่นน่ะน่าจะตี 2อ่ะ
ผมว่าเราก็พอกันก่อนดีกว่าเนาะ เราจะได้จบอย่างมีความสุขอะนะ
จนอย่างมีความสุข
ผมว่าน่าจะดีนะพี่
เราจะได้จบแบบมีความสุขกันก็ดี